นี่ครับว่า มาแล้วครับได้ปลาครับปลาสิปลาอหย่างครับ ไปเบิ้งไปรุ่นน้ำกันเลยครับ วันนี้พ่อกันนี้แล้วกับอีสานบ้านนาครับผม
เอาไปมาแล้วก็เอาแหมา
ปลาหยัง โอ้ยปลาขาวน้อย <laughs> ว่าตัวบักใหญ่ พี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่ <laughs> โอ้ย ครับเบิ้ง พี่เฟิร์สที่พาว่านแหครับว่าที่ว่านจุดใด หมองใดครับ กับอีสานบ้านนอกครับผมเบิ่งเพิ่นที่บ้านครับ เพราะเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญ อยู่ในคลองหนองนี้ โอ้แจ๋วครับ แตกดีขนาด ครับ ที่หากิน ของที่ชาวบ้านครับคือว่านแห ส่วนทั้งพุ่นครับผมใส่เบิ้งครับ เราปักเบ็ดครับพี่น้อง
โอ้
ปักเบ็ด
ปลาขาวหน่อย
ปักเบ็ดเงียปลาดุกเงียหวก ครับ
โอ้แมงปอกระติกเว้ย
วิธีของชาวบ้านครับหากินแบบบ้านๆนี่ทีละครับพี่น้อง นี่มาเบิ้งของพี่เฟิร์สครับผม
โอ้นี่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 
นี่ไผ่จวดๆครับจักว่าอย่างไผ่ ครับพอตัวเงี้ยกับตัวน้อยนะพี่น้อง รอรุ่นกัน โอ้เต็มแหพี่น้องเต็มแห <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอามือมา
มันเต็มแหขี้มา
ปลาออกแล้วครับ นี่ครับบวย พอแล้วพอแล้วปลาจะหลุด ปลาก็หลุดเบิดตัวนะ
วันนี้เหรอ นี่นะ
นี่พี่น้องหอยจูบโมเมนหอยจูบ หอยจูบบ่ ปลาอีกตัวนึง นี่พี่น้อง มีสองตัวเนาะ
ไปเดี๋ยวป้าไปวันพูดน้ำ
เอาเลยครับ
นี่กันวันว่ายน้ำนะครับปล่อยน้ำ อยู่ไหนล่ะ
นั่นแหละ มุดเลย มุดเลย
อยู่ไหน
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ใช่
อยู่บ่อยู่ เจอแล้วเจอแล้ว
เบิ่งครับว่าอันนี้ฝาดนี่สิได้จากโตครับพี่น้อง
เดี๋ยวข้ามเอาปลาให้เบิ้ง มีอยู่ คือปลาตะเพียนนี่ละ อยู่นี่ มี
น้ำลึกปะล่ะ
ไม่ลึก
นั่นน้ำลึกครับ
ฮะ ไปบ่ มาซอยกันดู คืนบ่ไหวเถ่าเอ้ย ไปย่องผู้เฒ่า
มาขึ้นมาขึ้นมา คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม กับอีสานบ้านนอกครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
จ้า